ก็สวัสดีกันรอบนึงนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการหา Material ใน Black Hawk Rescue Mission 5 จะทำยังไงไปดูกันเลย วิธีง่ายๆเลยก็คือให้เรานะครับผมจัดของนะครับ เป็นพวกยานะครับ ส่วนมากเป็นจัดยาให้เต็มเลยนะครับผม โอเค แล้วให้เราไป เสก Little Bird นะครับผม เซฟเลยครับผมจะไปทางซ้ายของสะพานนะครับ ก็ครับแต่ถ้าเพื่อนๆสามารถแบบว่าขับชำนาญเนี่ยสามารถไปตรงนู้นได้เลยนะครับ ไปตรงใกล้ๆกับ ไอ้ตู้คอนเทนเนอร์ได้เลยเนาะก็จะเร็วนะครับ แต่ว่าผมจะ play safe เนาะ ฟาร์มก็ฟาร์มได้นะครับ ผมจะยิงไอ้ตัวนี้ก่อนนะ เป็นการฟาร์มตังเนาะ ก็ยิงได้นะครับผม ก็นี่นะครับ มันจะเป็น อันนี้นะครับที่ผมขึ้นให้ดูนะครับ นี่ก็มี3อย่างตรงนี้เลยครับ หายากนะครับในเกมนี้มาเอาได้3รอบเลยนะครับผม โอเคก็ตามเลยครับ ตรงนี้เหินนะครับ ไม่เหินก็ได้นะ แต่ผม play safe แล้วกัน เพราะว่ามันจะมีโอกาสที่รถจะคว่ำนะครับผม แล้วเราต้องรอมันก็ขึ้นภูเขามาตรงนี้เลยนะครับผม หลบกระสุนนะครับ แล้วก็ยาที่เราเตรียมมาเนี่ย เราก็กดใช้รัวๆเลยครับผม เผื่อเราโดนยิงเนาะ คอปเตอร์มาแล้ว เฮลิคอปเตอร์ ตามตรงนี้เลยนะครับผม เลือดไม่ลดเลยนะครับผม ถือว่า perfect เลยเนาะ ก็มาตรงนี้ครับ เราก็จะไปเคลียร์ตัวด่านด้านล่างนะครับผม โอเค จะมีฮัมวี่ขับมานะครับ ผมก็จะมา สมทบ กำลังเนาะ แล้วก็รอมันรอมาครับ เอาตัวมาเสริมกำลังก่อนนะ ด้านบนครับ โอเค ข้างล่างเราต้องยิงตัวฮัมวี่ครับ มีตัวมีคนอยู่ครับ โอเค ถ้าเคลียร์แล้วก็ให้เราขึ้นไปขับฮัมวี่ลงมาครับ ครับ อันนี้เราลงมาแล้ว สวย แล้วเราก็รอให้ด่านมัน despawn นะครับผมรอให้ด่านมันหายไปเนาะเพราะว่าเรายิง ศัตรูครบหมดแล้วเนาะ รอให้ด่าน despawn แล้วก็ระวังนะครับผมบางที despawn แล้วรถที่เราขโมยมามันก็หายไปด้วยนะครับ นี่ครับผมเปิดแล้วแล้วก็ขับกลับไปอย่างชิวเลยนะครับผม easy ครับหรือว่าเราจะไม่ใช้เฮลิคอปเตอร์ก็ได้นะผมเราจะมาทางนี้ก็ได้นะครับแต่เราต้องเคลียร์ด่านก่อนแล้วก็ลงสะพานไป เอาของนะครับผมนะครับทางนี้ครับให้มาทางนี้นะลองกลับ แล้วก็หลบระเบิดนะครับผมตรงถนนเนาะ ระวังดีนะครับผมถนนก็ชิดขวามาเลยครับ ชิดขวามามันจะไม่เห็นเรานะครับผมแล้วก็หาบ้านชิวๆครับผมด้วย material ที่เราขโมยมานะครับผมเอาไปอัปเกรดฐานเนาะ ตอนนี้นะครับเราก็ขับพุ่งไปเลยนะครับผมไม่ไปสนใจแล้วก็ระวังระเบิดด้วยนะครับผม โอเคก็ เรียบร้อยนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมแล้วก็ ถ้าอยากให้บอกที่ตรงไหนอีกนะครับก็สามารถ เขียนในคอมเมนต์ได้เลยครับผมขอบคุณครับ